โอ้โหเสียงดังกันจังเลยนะครับ คุณจะบ้ากันไปหมดแล้ว
เออคริส มาแล้ว
เป็นไงบ้างอะทุกคนฮะ
ตัวจริงมาแล้ว
ทุกครั้งที่ผมมาที่เนี่ยผมจะไม่มี หิมะฝนตกหรือว่าอากาศหนาวแต่ว่าผมจะทำอะไรบางอย่างให้กับพวกคุณได้ดูตอนนี้นะครับแต่ว่าเออผมรู้สึกซาบซึ้งที่พวกคุณมาที่นี่แล้วก็อยู่ในน้ำเพื่อจะดูผมนะครับ ขอบคุณมากเลยขอบคุณครับสาวๆเอาละครับก่อนอื่นผมอยากให้ผู้ชมทางบ้านรู้สึกดีจริงๆแล้วก็ประทับใจผมตั้งใจจะทำให้ประทับใจแล้วก็ผมต้องการเออผู้ชายตรงนั้นทางนู้นนะครับช่วยหยิบกล้องให้ผมด้วยนะครับขอบคุณมากเลยแล้ว
ได้เลยครับได้เลยครับแน่นอนแน่นอน
เราก็จะทำให้เขาเออลงสระน้ำนะครับ
โอ้ดีเลย
เราได้กล้องมาแล้ว
อ่า
เอาละดึงใช่ไหม
ได้มันถ่ายแล้วมันถ่ายแล้ว
เอามาถ่ายแล้วนะ โอเคครับแม่ครับ สวัสดีครับแม่ <laughs> โอ้ ลงไปเลยนะครับถ่ายรูปพวกเขาด้วยเอาละครับ
อ่าได้ได้ได้ตรงนี้ว้าย
คุณถ่ายตรงด้านนู้นด้วยนะครับนั่นแหละ <laughs> ว่าไงคุณเสร็จผมแล้วแล้วผมก็เสร็จคุณด้วย
โอ้ ลงไปแล้ว
ดุยโอ้
<laughs> เอาละเริ่มได้เลยคุณอยากจะเห็นผมลงไปด้วยไหมล่ะ
เปียกหมดเลย
โอ้ใช่ใช่
ฮะ อยากใช่ไหมล่ะ <laughs> ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ได้เลยผมจัดให้
เดินไปเล ย โอ้
<laughs>
เอาเลยเอาเลยลงไปเลย
ลงไปแล้ว
โอ้
อ้าว
ย
โอ้โห
เฮ้ย
โอ้
ทำไมเป็นแบบนั้นน่ะ
ทำได้ไงเนี่ยเออ
เออ
มหัศจรรย์มากเลย
โอ้เดินได้ยังไง
ก็เดินบนน้ำได้อ่ะ โอ้ดูเขาสิ้
โอ
ทำได้ยังไงอ่ะ
เออ
โอ้วู้
เหลือเชื่อเลยอ่ะ
เลยอ่ะ
ไม่เปียกเลยอ่ะ
โอ้ยเจ๋งไปเลย
โอ้โห
โอ้โห
ยอดเลยนะ
เลยอ่ะ
เดินได้ยังไงเนี่ย
นั่นน่ะสิ โอ้ยเห็นใกล้ๆเลยเนี่ยเออ
เหลือเชื่อเหลือเชื่อ
มีอะไรรองไว้หรือเปล่าเนี่ย
ไม่เห็นเลยนะ
ไม่เห็นอ่ะ
ไอ้เส้นรองเท้าจมแล้วนะรองเท้าอ่ะ ตัวไม่จม
อุ้ยยังเดินต่อแล้ว
โอ้โหเบาเหมือนนุ่นเลย
เลยนะเนี่ย
มันก็ตื้นๆนะ
ไม่ได้ยังไงอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันน่ะ
เดินไปเรื่อยเลยอ่ะ
เออ ไม่มีรองเท้าแล้ว
ใช่ โอ้
อะไรเนี่ย
แจ๋วไปเลยอ่ะ
โอ้
โอ้เห็นจะๆเลยนะเนี่ย
แปลกแต่จริงนะ
โอ้ขึ้นไปแล้ว
โอ้เอาแล้วเอาแล้ว
สุดยอดเลยโอ้โหเก่งมากคริสเก่งมาก
แหม
ยอดไปเลยยอดเลย
โอ้
ไม่วิ่งขึ้นเลยล่ะ